ผัวเมียเป็นใจขี้ไก่ก็เป็นทอง ถ้าผัวเมียระหองระแหงทองก็กลายเป็นขี้ไก่ สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับ เฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ อันนี้ก็คือผลผลิตจากตู้ฟักไข่นะครับเนาะ วันนี้ก็ออกหลายตัวนะครับเนาะนี่ครับ เรามี2เครื่องนะครับเนาะครับ เต็มทั้ง2เครื่องนะครับนี่เครื่องหนึ่งครับเนาะเต็มทั้ง2เครื่องครับ พอออกจากเครื่องฟักแล้วก็จะมาใส่ตู้อนุบาลนะครับ อนุบาลนะครับ นี่ครับให้ความอุ่นโดยไฟนะครับ ครับ ถ้าใครสนใจครับลูกไก่นะครับ อยากจะเลี้ยงลูกไก่หรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ เฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนของเราก็มีนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรครับ 0942694448 นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่ เฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ